ครับเรามาชมเกมกันนะครับผม กระดานนี้เนี่ยนะครับผมเอ่อก็ Triple Go นะฮะเป็นกระดานที่ ที่ต่างคนต่างเล่นกันคนละสามเอ่อฝั่งหนึ่งเล่นกันสามคนนะครับผมซึ่งกว่าจะมารอบสุดท้ายนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็ เอ่อเรียกว่า คัดเลือกกันมาสุดยอดนะครับผมศึกมหาเขาเรียกมหาโหดนะครับผมซึ่งก็มาชิงแชมป์กับทีมแชมป์เก่านะฮะในครั้งที่สี่นี้เองเนี่ยทีมทีมที่เข้ามาชิงแชมป์เนี่ยก็คือจะเป็นทีมของชาญนะครับผมชาญ นะส่วนทีมแชมป์เก่าก็เป็นทีมของนะครับผมของกริดนะครับผมหรือว่าเอ็มนะครับผม นะซึ่งกระดานนี้เปิดเกมมานะครับผมเปิดเกมมาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะนะฮะเหมือนกับเกมที่ผมเคยคอมเมนต์ไปแล้วเลยนะฮะคล้ายๆเลยเกมที่ อ่าใครนะฮะมิงครับผมมิงเจอกับที่เชียงใหม่โอนะครับผม นะซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูหรอกครับผมว่ากระดานนี้เนี่ยเม็ดนี้เข้าไปเนี่ยไม่ดีนะฮะซึ่งในเกมนั้นเองที่ผมแนะนำเองในในกระดานที่แล้วเนี่ยก็คือว่าจริงๆขาวควรจะเดินตรงนี้ นะฮะแล้วดำเดินตรงนี้นะครับผมแล้วขาวก็กระโดดขึ้นนะครับผม นะโดดขึ้นแล้วเขาก็โดดขึ้นแล้วขาวก็เข้าสามสามซึ่งแบบนี้เนี่ยดำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมดำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะขาวทำให้กลุ่มตัวเองรอดทำให้กลุ่มตัวเองรอดแต่ดำกลายเป็นเม็ดเนี้ยมาอยู่เขาเรียกมาอยู่อ่อนแออยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ย นะฮะไม่ควรที่จะนะผมเม็ดนี้นะน่าจะรับธรรมดาปล่อยให้ขาวล้อมไปไม่ได้ใหญ่นะครับ ทีนี้แล้วเนี่ย นะขาวเองเนี่ยเม็ดเนี้ยนะผมผมยืนดูอยู่พอดีเป็นมือสามของนะเป็นมือที่อ่อนที่สุดของทีมขาวพอดีจริงๆตอนนี้ขาวนะฮะก็สงสัยเขาก็ไม่ได้ดูอย่างที่ผมบอกนะผมนะเขากลับไปล้อมล้อมมุมล้อมนี้สงสัยเขาไม่รู้ว่าเขาจะเดินยังไงนะจริงเม็ดนี้ยังไงกระโดดตั้งขึ้นมาอะไรก่อนอะไรก็ได้นะผมตั้งขึ้นมาก็ดีนะผม แต่เม็ดนี้เนี่ยมือสามของสีขาวเนี่ยนะผมก็ไปล้อมอีกมุมหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่า ละทิ้งสนามรบใหญ่ นะตอนนี้สนามรบใหญ่อยู่ด้านนี้นะการไปล้อมมุมธรรมดาเนี่ยคือต้องไม่มีต้องไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามก่อนอยู่ดีเราอยู่ในภาวะสงครามสู้กันสู้กันบอกอ๋อฉันไม่เอาแล้วฉันจะกลับไปพัฒนาบ้านเมืองของฉันอย่างนี้มันไม่ใช่นะทรัพยากรตอนนี้คือ สู้รบก็ต้องสู้รบแล้วนะครับผมต้องสู้รบกันแล้วเพราะว่าตอนนี้ขาวขาดไปสองกลุ่มสู้กับกลุ่มนี้นะเพราะฉะนั้นเม็ดนี้เนี่ยนะผมนะไม่ดี ซึ่งแน่นอนดำเองก็ได้มือมันได้มือจัดการก่อนนะก็นะโจมตีปิดจุดอ่อนของตัวเองเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เดินเม็ดใหญ่ๆสังเกตว่าดำเนี่ยนะเดินแต่ละเม็ดเนี่ยพอตีแต่กลับมาอยู่ในเม็ดใหญ่ๆตรงนั้นเลยนะซึ่งเม็ดต่อไปเองที่ขาวควรจะเดินเนี่ยก็ไม่ควรจะไปทำอะไรกับไอ้เม็ดนี้ควรจะต้องโดดออกไป นะหรือกระโดดไปไกลๆนะต่างคนต่างโดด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 ออกไปเกมนี้ก็ยังพอเล่นได้ขาวก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่เม็ดนี้นะครับผม ไม่ค่อยดี นะไม่ค่อยดี นะพยายามที่จะกลับไปลอดเส้นหนึ่งเส้นสองนี่ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดียิ่งต้องสู้กันแล้วต้องกระโดดขึ้นไปนะนี่กระโดดขึ้นไปนะครับเกมจริงเขาก็เล่นแบบนี้นะผมจำได้เม็ดนี้คือมือสองของทีมสีขาว นะรู้สึกจะเป็นคุณชิษณุพงศ์นะครับผมชิษณุพงศ์ นะแบบนี้นะซึ่งขาวเองดำเองก็เบียดลงซึ่งดำเองก็จำเป็นจะต้องเล่นอย่างเงี้ยแล้วผมแล้วก็ตัด นะพอตัดแล้วเนี่ยนะฮะดำอัตลินะครับผมซึ่งอันนี้ดำไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ต่อขึ้นซึ่งดำก็ดีครับแถวนี้ดำดีนะครับเม็ดต่อไปที่ขาวควรเดินนะครับผมขาวควรเดินที่จะ จับกินเม็ดนี้ทันที ถ้าเกิดว่าดำต่อออกขาวก็ต่อออกตามนะครับผมทำให้กลุ่มนี้รอดก่อนให้สนิทนะฮะรอดให้สนิทเพื่อที่ว่าเม็ดนี้เนี่ยดำเนี่ยไม่กล้าที่จะต่อลง นะครับผมดำไม่กล้าที่จะต่อลง นะดำไม่กล้าที่จะต่อลงเพราะถ้าต่อลงแล้วเม็ดนี้ตัดรุนแรงมากเลยนะตัดแทงขึ้นไปนะครับผมนะหรือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นอะไรไงต่อถ้าเล่นจากข้างบนอะไรก็ตามแต่เสริมความแข็งแรงข้างบนขาวก็ลอดกลับไปข้างล่างอย่างนี้ขาวก็ยังพอโอเคนะแต่ในเกมจริงเนี่ยเม็ดนี้เบียดทางนี้ซึ่งพอเบียดทางนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะผมขาวเนี่ยก็เลยจับกินเม็ดนี้ ladder จับกินได้สบายอย่างนี้ดำสบายแล้วกินเม็ดนี้เม็ดต่อไปที่ขาวควรเดินครับก็ควรจะเอาไอ้เส้นเนี้ยเนี่ย คือคือเขามากดดันพื้นที่เรานะฮะได้ได้ลงมาอยู่ที่เส้นหนึ่งเส้นสองแล้วแต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องเชื่อมกันอยู่ดี ถ้าเกิดได้เชื่อมกันหมดแล้วเนี่ย พื้นขาวเองเนี่ยนะกลุ่มนี้เชื่อมกันหมดแล้วก็แข็งแรงหมดนะครับแม้แต่พื้นที่จะเล็กไปบ้าง นะฮะแต่ก็ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะเม็ดนี้ก็จะจับกิน จับกินแล้วแล้วก็เชื่อมนะเชื่อมเข้าหากันแบบนี้นะฮะ โอเคละนะฮะแต่ว่ากระดานนี้เนี่ยนะผมขาวเนี่ย นะเดิน นะ ladder อ่าเขาเรียกว่า ladder break นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาเม็ดนี้ขึ้นมาดำก็จัดการกินทันที อ่าพอกินทันทีแล้วเนี่ยเม็ดเนี้ยขาวกระโดดตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วปล่อยให้ดำเนี่ยนะแทงลงไปตัดเนี่ยนะครับผมกลายเป็นขาวเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับขาวก็ค่อนข้างแตกเป็นเสี่ยงๆนะแต่ดำเนี่ยนะแข็งแรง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 หมดเลยนะฮะขาวค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะกลุ่มนี้ก็เลยจำเป็นต้องหนีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนตามโจมตีก็เลยกลายเป็นว่าดำก็เลยได้มาโจมตีกลุ่มนี้แทน นะได้มาโจมตีกลุ่มนี้แทนนี่ก็ต่อออก เม็ดนี้ก็เล่นนี่นะเม็ดต่อไปนี้เป็นเม็ดที่ขาวเนี่ยนะฝ่ายขาวเดินผิดพลาดรุนแรงเม็ดที่หนึ่งนะครับผมเม็ดที่ควรเดินในเวลานี้คือควรจะเดินเม็ดนี้ก่อน นะให้เขาต่อลง นะแล้วเราค่อยกระโดดขึ้น นะเพื่อที่ว่าตรงนี้จะได้ตัดไม่ได้แต่พอในเกมจริงเนี่ยนะผมดำเนี่ยนะขาวเนี่ยนะอาจจะอ่านมาผิดพลาดอะไรเงี้ยรีบกระโดดขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยนะครับพอกระโดดขึ้นไปเลยเนี่ยดำก็เลยก็เลยก็เลยเบียดขึ้นไปซะเลยเอาพอเบียดขึ้นไปซะเลยกลายเป็นเอาสี่เม็ดนี้ตายซะแล้ว นะสี่เม็ดนี้ตายซะแล้วหมายความว่าไงครับสี่เม็ดนี้ตายซะแล้วหมายความว่านะฮะดำเนี่ยนะมีพื้นที่มาขนาดนี้เลยจนเนี่ยกลุ่มนี้ก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงคือดำแข็งแรงหมดเลยแต่กลายเป็นสี่เม็ดนี้มันอยู่ในวงเขาเรียกนะปากนะปากนะปากนกปากกาของของดำดำตามโจมตีสามสี่เม็ดนี้ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดสองเม็ดนี้แลกกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยกระโดดเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดเขาเบียดเข้ามาเนี่ยนะครับผม นะขาวก็จะอัตลิได้พอดี นะและและ และดำกินขาวค่อยเชื่อมก็ก็ยังคือถ้าเกิดไอ้สี่ห้าเม็ดเนี้ยนะฮะ ถ้ายังหนีออกหนีรอดออกไปได้เนี่ยกลุ่มนี้ของดำเองก็ยังยังยังไม่ได้รอดสนิทเหมือนกันนะฮะยังมีแบบแอบมองยังมีอะไรต่ออะไรดำขาวยังสามารถว่าไปเขียนนิยายด้านนอกได้นะใช้ประโยชน์จากด้านนอกได้แต่พอ นะฮะขาวดำเบียดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นข้างนอกนี่เดินอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสำหรับสำหรับคือทำอะไรดำไม่ได้แล้วนะครับผม นะซึ่งถึงตอนนี้ขาวเนี่ยค่อนข้างแย่นะค่อนข้างแย่ไม่เนี่ยต่อลง นะเมนี้ต่อลงนะครับผมนะฮะเชื่อมเข้าหากันแล้วก็นะฮะเมนี้สกัดจุดนะครับมันสกัดจุดเมนี้เบียดนะ ซึ่งในบริเวณนี้ของ ดำเองเนี่ยนะฮะอ่าการสกัดจุดเข้าไปวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้แย่นะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้ตายจริงๆตรงนี้ในตัวหลังเนี่ยนะครับผมถ้าสามารถเดินได้เนี่ยสามารถเดินเป็นโคะลอดได้นะครับผมนะเช่นอาจจะเดินไปนี้ก่อน นะเดินไปนี้เขาก็ต้องปิดไม่ให้เราไม่ให้เราผ่านนะแล้ววันนี้ค่อยต่อลง นะพอเม็ดนี้ต่อลงเนี่ยดำไม่มีทางเลือกอื่นดำจำเป็นจะต้องเดินเดินนะฮะเดินมุดลอดกลับไปแล้วขาวค่อยมาทำลายอ่าขาวค่อยมาทำลายนะฮะ นะซึ่งรูปนี้เนี่ยนะผม รูปนี้เนี่ย นะครับ นะรูปนี้จะเป็นโคลอดนะครับผมตอนนี้ดำก็ลงมือฮะเล่นโคนะครับผมนะไม่ว่าจะเล่นเป็นนี้ก็ได้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นรูปรูปที่เป็นโคลอดนะครับ อันนี้ก็เลยทิ้งไว้นะฮะปัญหารูปนี้ก็เลยทิ้งไว้ นะ ทิ้งไว้ซึ่งตอนนี้คือถ้ารีบเล่นก็ไม่ใหญ่นะฮะแล้วตอนนี้ขาวก็มาล้อมมุมซะก่อน เนื่องจากสถานการณ์ของขาวไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้ายิ่งสถานการณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยยิ่งพยายามต้องรีบสร้างบ้านขึ้นเพื่อมากดดันอีกฝั่งนะไม่ใช่สถานการณ์ไม่ดีก็ยิ่งไปรักษาตัวเองกลุ่มอ่อนแอตัวเองมากไปกว่าเดิมพื้นที่ก็ยิ่งไม่มีก็ยิ่งแพ้หนักกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เลยโจมตีมุมนะฮะซึ่งเม็ดต่อไปเนี่ยขาวเนี่ยควรจะหนีบครับควรจะหนีบโจมตีนะฮะสร้างโมโยตัวเองบริเวณนี้นะฮะเห็นไหมขาวเต็มไปหมดเลยกลายเป็นนะฮะหิมะตกครับหิมะตกแถวนี้นะฮะแต่กลายเป็นมันเล่นเม็ดนี้เม็ดนี้ มันเหมือนกับว่านะฮะเม็ดนี้ต้องต้องต้องเขาเรียกต้องบีบให้ให้ดำเนี่ยขึ้นมาแล้วต้องมองว่ากลุ่มนี้ของดำไอ้ของขาวรอดแล้วนะฮะถ้าถ้ามองเพราะเม็ดนี้จริงจะไอ้สี่เม็ดนี้จะว่าตายก็ยังยากนะยังมีเม็ดนี้อ่ะนะ กดดันดำแล้วก็ขาวก็ต่อต่อต่อไปหรืออย่างน้อยถ้าแยงเลยตรงนี้บริเวณแถวนี้สร้างเชฟรอดได้ง่ายนะครับผมสร้างเชฟรอดได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นยังไงควรจะต้องหนีบ นะก็ไม่ได้หนีบนะไม่ได้หนีบเล่นเม็ดนี้ เดี๋ยวมีเม็ดนี้แล้วนะเล่นเม็ดนี้นะซึ่งดำเองเม็ดนี้ก็เลยกลายเป็นเล่น นะฮะเม็ดนี้ดำก็เล่นแปลกๆนะครับผมก็เล่นนะฮะกระโดดมาซะไกลแต่จริงๆแล้วเม็ดนี้ไม่แย่นะฮะใช้ได้ใช้ได้ นะครับใช้ได้ นะซึ่งขาวเองก็นะ จริงเม็ดนี้น่าจะน่าจะเล่นไปเลยนะครับผมแล้วค่อยจับยืนนะฮะกลับมายืนรูปเดิมรูปปกตินะฮะการที่ทิ้งไว้แล้วแล้วแล้วปล่อยให้เขาสวนกลับมาเนี่ยตอนนี้กลายเป็น ดำค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะก็สู้กันต่อนะครับผมสู้กันต่อ นะสู้กันต่อ บริเวณแถวนี้จริงๆแล้วต่างคนต่างอ่าฮะตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเม็ดนี้ไม่ใหญ่นะครับผม นะเม็ดที่ใหญ่เนี่ยนะผมเม็ดที่ใหญ่เนี่ยก็คือเม็ดนี้ นะครับผม ที่ใหญ่เนี่ยเพราะว่า เอาตัวเองเนี่ยแข็งแรงนะฮะมาเอานะฮะกลางกระดานโจมตีเม็ดนี้ไปด้วยในตัวให้เม็ดนี้หนีแล้วกลุ่มนี้ก็ทำตัวให้รอดซะบริเวณแถบนี้ไม่ได้ใหญ่นะฮะไม่ได้ใหญ่ตอนนี้ไม่ได้ใหญ่แต่ดำเองตอนนี้ไปเดินเนี่ยนะครับผม เดินแล้วทำให้เสียเสียมือนำเนี่ยนะครับผมเสียมือนำนะขาวเองไม่รับแล้วขาวก็เลยกลายเป็นมาโจมตีเม็ดนี้กลับนะกลับกลายเป็นนะขาวค่อนข้างสบายนะครับขาวค่อนข้างสบายกลุ่มนี้ตอนนี้ก็คือยังมีโมโย่อะไรอยู่ตรงนี้จะกระโดดขึ้นมารอดนะฮะก็ก็ขึ้นมารอดไปแล้วไม่ต่อไปที่ดำควรจะเดินก็ควรจะเดินตั้งขึ้นด้วย นะอย่างน้อยต้องมาสู้กับกลุ่มนี้นะต้องมากินกันสู้กับกลุ่มนี้ไม่ใช่เออาอะไรก็จะไปมุดข้างล่างต่อฮะ นะเอเห็นในนี้นะขาวมามุดทีนึงอ่ะฉันก็เลยมุดบ้างอะไรอย่างนี้นะซึ่งจริงๆไม่ดีนะผมไม่ดีนะการเดินตรงนี้ของดำเนี่ยค่อนข้างจะเสียหายมากนะค่อนข้างจะเสียหายมาก เฉียบนะ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะสถานการณ์จริงๆเนี่ย ค่อนข้างจะพลิกกลับมา พลิกกลับมาอ่าไม่เนี่ยตะลิก่อน นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเชื่อมแล้วเนี่ย ขาวเนี่ยค่อนข้างจะพลิกกลับมาเกมค่อนข้างจะดีแล้ว นะผมเกมค่อนข้างจะดีแล้วนะ แต่ก็ยังเขาเรียกว่าดำเองนะจากตอนแรกที่ได้กินสี่เม็ดนี้ดำก็ยังยังได้เปรียบอยู่บ้างนิดหน่อยนะแต่เนื่องจากตรงแถวนี้ที่ดำเดินแย่เนี่ยนะฮะเลยกลายเป็นสถานการณ์ตอนนี้ก็คือก็ก็ก็สูสีกลับมาแต่ดำก็ยังดีกว่าหน่อยเพราะงั้นตอนนี้จังหวะนี้เองดำก็เลยโจมตี นะเดินไปนี้นะโจมตีกลุ่มนี้ตัดพยายามโจมตีกลุ่มนี้ซึ่งดูกัน นะอันนี้สกัดจุด นะสกัดจุดเพื่อขู่ว่าเตรียมจะตัดตรงนี้นะฮะตัดแล้วแทงขึ้นไปนี่ก็ตะลิก่อน นะตะลินี่ก็ นะฮะพยายามจะเชื่อมกับล้อมกับเชื่อมตัวเองกลับไปนะด้านหนึ่งเชื่อมต่อไปด้านหนึ่งก็จะนะฮะกลุ่มนี้เองนี่ก็ยังห่างจากกลุ่มนี้พอสมควรนะฮะดูกันว่าจะคุณจะทำยังไงกับเม็ดนี้กันแน่ซึ่งแน่นอนดำเองก็จำเป็นต้องนะแทง นะผมแล้วก็ตัด นะพอแทงตัดแล้วเนี่ยอ่าเม็ดต่อไปนะฮะเมนิเซนเต้เล่นก่อน นะ เมนิเซนเต้นะครับผมเมนิเซนเต้ และพอเมนิเซนเต้เนี่ยนะผมโอ้เมนี้นี่ผมเห็นเอ็มมานะครับผมเมนี้เนื่องจากชาญเป็นคนเล่นนะครับผม นะเม็ดต่อไปเอ็มนะครับผมสี่ด้านนะฮะเขาเดินดีมากนะผมเขาเดินเมนี้ นะเมนี้ผมจะให้ทุกคนได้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 มองเห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเวลาถ้าเกิดว่ามีการต้องการจะรักษาแผลตัดหรือว่าต้องการเสริมกำลังตัวเองนานนะครับผม พยายามเดินให้อยู่ข้างนอกมากที่สุดนะอันนี้เป็นคอนเซปต์นะครับผมเป็นแนวคิดเลยล่ะนะจริงๆวิธีการพอเขาเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยจะให้ดีสุดไม่มีอะไรมากเลยนะก็เชื่อมในนี้ก็ได้กินชัดเจนกินสี่เม็ดนะครับผมแต่อ่ะ แต่แต่ถ้าว่าการที่เกิดเดินแบบนี้เนี่ยแล้ว สามารถรักษาแพตัดนี้ได้เนี่ยนะครับผมนะรักษาแพตัดตรงนี้ได้เนี่ย ยิ่งทำให้คุณค่านะฮะของดำเนี่ยคือดำตอนนี้ดำดำไม่ได้เดินเข้ามาภายพื้นที่ภายในตัวเองมาเดินจับกินไม่พอยังขยายตัวเองออกไปกดดันข้างนอกอีกอย่างเงี้ยดำดีนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องการป้องกันตัวเองเนี่ยกรุณาเป็นแนวคิดให้เดินไปที่ข้างนอกที่สุดที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับผมนะอันนี้เป็นคอนเซปต์เอาไว้เดี๋ยวเราว่างๆถ้าเราดูสถานการณ์อื่นๆใดๆเดี๋ยวเราเจออีกผมก็จะพูดให้ฟังอีกอยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งพอเชื่อมแล้วเนี่ยเนื่องจาก M ต่อขึ้นนะนี่ก็ตัด ตัดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะผมมันก็ตายอยู่แล้วล่ะฮะสี่เม็ดเนี่ยนะห้าเม็ดเนี่ยสี่ลมหายใจเนี่ยแต่ถ้าว่าขาวเองอะตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากรอยตัดตรงนี้นะฮะรอยตัดตรงนี้ นะซึ่งพอตัดแล้วเนี่ย นะขาวก็เป็นแบบนี้นะขาวเองตอนนี้ต้องจะตั้งใจที่ว่าจะทำให้ตัวเองด้านนี้เริ่มที่จะแข็งแรงมากจากการใช้ประโยชน์กับกลุ่มที่ตายนะครับ นะซึ่งนะมาดูกันว่าใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงนะตัดกันต่อออก นะแล้วดำก็ต่อออกนะถึงตอนนี้เนี่ยดำอ่ะค่อนข้างที่จะนะตรงนี้ตัดขาวไม่ได้แล้วนะบริเวณนี้ตัดขาวไม่ได้ตรงนี้มีปัญหาอยู่ฮะตัดไม่ได้นะครับผม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขาวเองเนี่ยกลุ่มนี้เชื่อมกันออกไปแล้วแล้วหัวมาถึงนี่แล้วตอนนี้ขาวเองเป็นการเป็นฝ่ายที่ลงมือด้านนี้ก่อนขาวเลยสามารถเล่นรุนแรงได้นะบริเวณนี้ที่เมื่อกี้ขาวเล่นทั้งหมดเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น ทีนี้ก็เริ่มเล่นรุนแรงได้โดยการอัตลิจากด้านนี้นะถ้าจะแย่สุดเนี่ยก็คืออัตลิจากด้านนี้ปล่อยให้เขาต่อออกนั่นหมายความว่าเม็ดนี้ก็จะถูกตัดนะคือขาวเนี่ยจะแตกเป็นเสี่ยงๆมาก นะขาวสังเกตถ้าเกิดอัตลิจากด้านนี้ต่อออกเนี่ยดำจะมีแค่สองกลุ่มกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้แต่ขาวจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่โอ้โหแยกกันหมดเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าขาวเองนะฮะพยายามเล่นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วปล่อยให้ขาวอ่าปล่อยให้ดำจะอ่าเขาเรียกไงนะจับกินแล้วก็ทะลวงบ้านตรงนี้แล้วตรงนี้ต้องมาวิ่งเส้นหนึ่งเส้นสองเนี่ยอย่างเงี้ยขาวไม่ค่อยดีละนะฮะเพราะฉะนั้นขาวเองถึงตอนนี้เนี่ยเนื่องจากตั้งแต่ต้นเปิดเกมมาค่อนข้างแย่เลยจำเป็นจะต้อง เล่นดุๆนะฮะพยายามจับกินแบบนี้ให้ได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยจับกินแบบนี้จริงๆเนี่ยมันจับกินไม่ได้มาดูนะ เม็ดต่อไปก็คือนะดำก็อัตลิ ขาวก็เชื่อม นะ นะและเม็ดต่อไปนี้ก็คืออัตลินี้จริงๆตอนนี้เนี่ยนะผมสิ่งที่ดำควรทำดำน่าจะอัตลิจากด้านนี้มากกว่า นะเชื่อมแล้วดำก็เชื่อมต่อไปนะเอาเอาเอาอีกสามสี่เม็ดนี้ หนีรอดกลับมาให้ได้นะพอรอดกลับมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดำเองก็คือมีกลุ่มอ่อนแอแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวหนีตายแต่การหนีตายกลุ่มนี้เนี่ยนะทำให้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มก็อ่อนแอไปด้วยแล้วก็บริเวณนี้เองในสกัดจุดเข้าไปหรืออะไรแถวนี้ก็ยังไม่ได้รอดสนิทดีเหมือนกันนะแต่พอในเกมจริงเนี่ยพอไปตอนนี้เนี่ยปล่อยให้ขาวกินเนี่ยนะครับผม ปล่อยให้ขาวกินแล้วเนี่ยนะ กลุ่มนี้ของกลุ่มขาวรอดแล้วนะเขากลุ่มขาวรอดแล้วและไม่รอดไม่พอยังมีแต้มเพิ่มอีกมาเพียบเลยนะจากตอนแรกถ้าเกิดว่าดำเอาหนีออกมาเนี่ยดำมีพื้นที่เพิ่มประมาณ สี่ห้า แต้มแต่พอตายเสร็จปุ๊บนะขาวเนี่ยเพิ่มเพิ่มไป หกเจ็ด แต้มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย น่าเสียดายนะครับเดินผิดนิดนึง ซึ่งเม็ดต่อไปเองดำเองก็ยังผิดอีกเม็ดนี้น่าจะอัตลิทิ้งไปเลยนะ มันเป็น end game ที่ใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมจังหวะนี้ไม่ได้อัตลิเกิดอะไรขึ้นนะนี่ดำก็เลยรีบที่จะโจมตีไอ้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม นะเดินมาโจมตีด้วยทำให้ตัวเองรอดด้วยนะซึ่งขาวเองอ่าขาวเองก็นะอันนี้เขาเรียกว่าโจมตีเพื่อป้องกันขู่ว่าจะตัดสามเม็ดนี้แต่จริงๆแล้วทำอะไรไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่เขาต้องการทำก็คือสละหมากเม็ดนั้นแหละนะเขาตั้งใจทำอย่างนั้นอยู่แล้ว นะ ดำก็จับกินนะก็นะจับกินเอ้าเดินเข้าไปตายทำไมก็คือเนื่องจากดำเนี่ยมันแข็งแรงอยู่แล้วนะเพราะงั้นขาวเนี่ยเดินอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมสละไปเลยนะฮะเอาตัวเองหนีออกไปข้างนอก นะยิ่งเดินออกไปข้างนอกยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ย นะสังเกตยิ่งเดินยิ่งเดินนะขาวไปข้างนอกแล้วยิ่งโจมตีลำบากนะ นะเราไม่ต่อไปอ๋อไม่ต่อไปเม็ดนี้ก่อนที่เขาจะนะก่อนที่เขาจะสร้างหมากเสือเขาตอนนี้เม็ดนี้กลับอีกทีนึงก่อนด้วยนะเม็ดนี้ใหญ่มากนะครับผมใหญ่มากแทนที่จะต่อลงเนี่ยนะฮะต่อลงเนี่ยแล้วนับเป็นพื้นที่ของสีดำเรียบร้อยกลับกลายเป็นอัตลิเสร็จปุ๊บแล้วเม็ดนี้ต้องเชื่อมนะพื้นที่หายหมดเลย และขาวเองก็ได้มาเชื่อมนะฮะซึ่งนะฮะตรงนี้ end game ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็เชื่อมหนีออกไปอีกนะอย่างนี้ตรงนี้นะน่าจะเดินก่อนนะ นะจากตอนที่นะ จากตอนแรกเนี่ยขาวเนี่ยค่อนข้างจะพลาดนะครับด้านนี้โดนกินแต่พอดำเนี่ยนะมาเดินพลาดจากด้านนี้นะผมตรงนี้โดนกินไปแล้วเนี่ยแล้วก็เดินพลาดจากด้านนี้ตรงนี้ขาวเดินกินไปแล้วถึงตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยใกล้เคียงกันมากไม่ได้มีใครได้ไม่มีใครดีไม่มีใครไม่ดีนะอันนี้ใกล้เคียงกันมากเลยในความจริงแล้วผมกลับเขาชอบชอบขาวมากชอบขาวมากกว่าดำด้วยซ้ำนะตอนนี้ end game เนี่ยตามม้ากระโดดเข้าไปนะครับผมเนาะนะพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใหญ่แล้วกินแค่สี่แบบนี้เพราะจริงๆตอนนี้ดำเองมีบ้านอยู่แค่ตรงไหนเองครับมีแค่ตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็ยังมีปัญหาอีกตรงนี้ก็ยังมีปัญหาอีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ขาวเนี่ยกลับกลายเป็นที่บ้านใหญ่นะครับผม ตรงนี้ก็บ้านใหญ่นะฮะตรงนี้ก็บ้านใหญ่จริงๆขาวกลับดีด้วยซ้ำตอนนี้จริงๆผมโดยส่วนตัวผมชอบขาวมากกว่า ทีนี้ก็เลยต้องจำเป็นต้องบุกดำก็บุกบุกบ้านขาวบ้างนะขาวก็พยายามปิดล้อมนะฮะปิดล้อม นะเม็ดต่อไปเนี่ยฮะวิธีการเดินให้ถูกคือต้องกระโดดเข้าไปในนะฮะเม็ดนี้เป็นเป็นเป็นลูกพื้นฐานนะฮะคุณจะต้องกระโดดเข้าไปอ่าแอบมองตรงนี้นะฮะถ้าเกิดดำต่อลงเนี่ยนะผมขาวอ่าถ้าเกิดขาวต่อลงดำก็เบียดเบียดนะครับผมซึ่งดำเนี่ยยังไงก็รอดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับลูกนี้ยังไงรอดล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่เนื่องจากดำเนี่ยพยายามที่จะ หนีออกไป บอกเลยว่าฉันน่าจะต้องหนีออกไปได้ นะนี่ก็อัตลิพอตอนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยดำก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวโดนนะเชื่อมโดนโดนไม่ก็เลยเล่นเม็ดนี้เล่นเม็ดนี้เนี่ยบอกบอกว่าตัวเองฉันต้องการจะหนีออกไปแต่เม็ดนี้จริงๆก็เป็นเม็ดที่ไม่ดีนะเป็นเม็ดที่ไม่ดี นะแต่ถึงยังไงก็คือตอนนี้สิ่งที่ดำต้องการทำคือต้องการจะหนีออกไปนะพยายามหนีออกไปให้ได้ นะทีนี้มาดูกันต่อหนีไปขาวก็ตามโจมตีสังเกตนะผมว่าขาวเองอ่ะในด้านนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยนะบริเวณนี้ก็เริ่มจะแข็งแรงขึ้นทุกทีทุกที ดำเองจริงๆกระโดดเข้ามาผางอย่างเงี้ยไม่ดีจริงๆน่ากระโดดเข้าไปรอบไปเลยมากกว่านะครับผม ซึ่งในต่อไปดำก็ ขาวเองเนี่ยบริเวณนี้แข็งแรงนะเพราะงั้นวิธีคิดง่ายมากเลยไม่ต้องไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีแบบด้านนี้นะฮะมาเอาพื้นที่แค่นี้ไม่ใช่ทีนี้ต้องกดดันให้เขาลงไปหากลุ่มที่เราแข็งแรงอยู่ด้านล่างนะโดยการปิดล้อม นะปิดล้อมซึ่งถึงตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยดำเนี่ยค่อนข้างอันตรายมากมีโอกาสตายสูงและในความเป็นจริงก็ควรจะตายด้วยซ้ำนะครับผมในความเป็นจริงก็ควรจะตายด้วยซ้ำนะฮะ เม็ดต่อไปเนี่ยนะดำก็เดินกระแทกนะฮะกระแทกเป็นที่เป็นการเขาเรียกยิ้มแรงนะผมยิ้มแรงอย่างที่ผมบอกนะฮะต้องการจะเอากลุ่มนี้ขึ้นมาก็แบบแตะก่อนแตะบนผิวน้ำแล้วก็จะได้กระโดดกระโดดกระโดดหนีออกมานะฮะแต่ขาวเองก็ไม่หลงกลนะครับผมขาวเองก็เป็นเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดที่ดีมาก นะ เธอจะแตะบนผิวน้ำเลยเธอไม่สนใจเธอพุ่งลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวฉันจะจับกินมันให้หมดเลยทั้งก้อนนี้นะฮะเม็ดนี้ดีมากนะครับผมเม็ดนี้ดีมาก ซึ่งดำเองก็นะผมดำเองก็นะ เบียดขึ้นเม็ดนี้ ซึ่งพอเบียดขึ้นเม็ดนี้เนี่ยจริงจังหวะนี้เนี่ยสิ่งที่ขาวควรทำมากที่สุดเนี่ยผม ก็คือขาวควรจะต่อออก นะขาวควรจะต่อออกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับขาวต่อออกเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือไอ้ก้อนนี้ตายแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ ละกินได้ละแต่นะฮะแต่ถ้าว่า กลุ่มนี้เองของดำของขาวก็อาจจะมีปัญหาถูกกินเหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาถูกกินเหมือนกันแต่ก็ให้กินไปเถอะครับเพราะอะไรเพราะไอ้นี่มันเล็กกว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันใหญ่นะไอ้นี่กินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ดเท่ากันแต่ห้าเม็ดเท่ากันแต่ไอ้เนี่ยเม็ดเขาเรียกพื้นที่ว่างที่อยู่บริเวณติดๆที่อยู่ใกล้ๆกับมันเองและตัววิธีการที่มันจะสร้างพื้นที่ได้กลับน้อยกว่าด้านนี้เนี่ยพื้นที่เปล่าจมเลยครับเนี่ยนะถ้ากลุ่มนี้รอดไปเนี่ยตรงนี้ไม่มีแต้มเลยบริเวณนี้แต้มหายหมดตรงนี้แต้มหายหมดนะฮะ แต่กลุ่มนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้รอดไปก็มีแต้มโผล่มาแค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะเม็ดเท่ากันแต่พื้นที่ที่เกิดจากการที่มันจะสร้างได้เนี่ยมันแตกแตกต่างกันนะเพราะงั้นทิ้งไปเลยเอากลุ่มนี้ใหญ่กว่า นะครับใหญ่กว่าซึ่งเกมจริงเนี่ยเขาไม่ได้ต่อออก เกมจริงก็เป็นแค่อัตลินะแน่เสียดายจังหวะ ซึ่งดำเองก็เลยรอดพ้นสถานการณ์ของการที่จะโดนไล่ฆ่าตาย นะเชื่อมนะกลับกลายเป็นว่าบุกเข้ามาทะลุโลหนีกลับบ้านได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยซึ่ง นะเขาเองก็ นะตามโจมตีสักนิดนึง แล้วก็เดินเม็ดนี้เป็นเม็ดที่แย่มาก นะแย่อย่างไง คือเดินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะดูผลกันทีหลังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเป็นเม็ดที่เหมือนกับบอกเดินบอกบอกผ่านนะไม่ได้เดินนะถ้าจะต้องการจะเดินจริงนะครับผมเดินเม็ดนี้ดีกว่าเดินเม็ดนี้มีมีแต้มนะฮะดูจากโครงสร้างพื้นที่มีพื้นที่มีอะไรต่ออะไรสร้างความแข็งแรงให้ตัวเองเรียบร้อยด้วยแต่เม็ดนี้กลายเป็นไม่ไม่ไม่รู้ทำอะไร นะ พอเม็ดนี้ทะแยงออกมาแล้วเนี่ยนะพยายามที่จะล้อมปิดบ้านเนี่ยแต่มันก็ล้อมปิดไม่อยู่นะครับผมก็เลยดำก็เลยโผล่หัวออกไป นะเลยกลายเป็นเม็ดนี้ไม่รู้จะเดินทำไมนะครับผมไม่รู้จะเดินทำไมพอโผล่หัวไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือยิ่งสร้างปัญหากับสีสีขาวเพิ่มขึ้นขาวก็เลยจำเป็นต้องเชื่อมหาตัวเองกลับไป นะซึ่งดำเองก็เชื่อมต่างคนต่างเชื่อมเชื่อมเชื่อมกลับไป นะฮะ กลายเป็นนะครับผมดูจากสภาพนะครับผม นะ นะจากสภาพนะฮะนี่ก็นะขาวเองก็จำเป็นต้องเชื่อม นะดำก็เชื่อมนะขาวก็เชื่อม นะ เชื่อม นะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับผมซึ่ง นะถึงตอนนี้เองเนี่ยนะผม ถึงตอนนี้เนี่ยเองเนี่ยนะฮะ ดำเองเนี่ยนะผม ก็กระโดดเข้าไปทำลาย นะกระโดดเข้ามาทำลาย กระโดดเข้ามาทำลายเม็ดนี้เนี่ยนะผมถึงตอนนี้จริงๆเนี่ยพื้นที่ของสีขาวเนี่ยไม่พอละนะผมพื้นที่ของสีขาวไม่พอละ แต่ถ้าว่าขาวเดินเม็ดหนึ่งซึ่งเป็นเม็ดเนี้ยที่นะตรงนี้เนี่ยจริงๆตัดไม่ได้นะตอนนี้คือแทงเข้าไปตัดตัดแล้วเดี๋ยวไอ้กลุ่มนี้โดนตายแทนนะแต่ขาวนี่เดินเม็ดนี้ เดินเม็ดเนี้ย นะสิ่งที่ที่ขาวบอกเนี่ยขาวไม่ได้ต้องการจะแค่จะแค่กินตึ้งแล้วกินสองเม็ดนี้กลับหรอกไม่ใช่นะครับแต่เดินเม็ดเนี้ยเพื่อที่จะเดี๋ยวเราดูนะในเกมจริงอะนะครับผมเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รับ เกมจริงเนี่ยเขามาเล่นเม็ดนี้ ซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ยนะขาวก็เลยแทงเข้าไป พอแทงเข้าไปตรงนี้เนี่ยกลายเป็นจากตอนแรกเนี่ยเม็ดนี้ไม่ตายแต่ตอนนี้กลายเป็นตายละทำไมถึงตายครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพอแทงออกไปปั๊บนะฮะ ขาวเองก็จะตัดนะแล้วพอจังหวะนี้ถ้าเกิดอัตลิเนี่ยนะผม ดำก็จะตัด นะผมเราก็จะตัดนะฮะแล้วพอนะฮะถ้าเกิดอัตลินะผมก็เชื่อมทีนี้ว่าจะตัดตรงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นมีเม็ดนี้อยู่พอดีเลยลงแล้วจับกินตรงนี้ได้หมดพอดีฉะนั้นเลยกลายเป็นเม็ดนี้ก็เลยจะไปตายกลางกระดานนะผมตายกระดานเม็ดนี้ความแผนการของขาวเนี่ยคือต้องการจะ ตัดกินไอ้เม็ดข้างนอกนี่แหละนะตั้งแต่ต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเดินพอขาวเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ดำควรเดินน่ะดำควรเดินเม็ดนี้ นะเชื่อมกับหากันให้หมดทีนี้เกมนี้ก็จบแล้วครับกระดานนี้คือดำก็นะฮะชนะแน่นอนขาวก็แพ้แน่นอนแต่ถ้าว่าเดินเม็ดนี้เนี่ยนะก็ไม่รู้ดำก็ไปทำลายพื้นที่ด้านล่างซะซึ่งขาวเองก็นะก็เดินแทงเข้าไปอีกตอนแรกนะเม็ดนี้โดนโดนโดนรอดได้กลับกลายเป็นตอนนี้ตายนะก็มาดูต่อนะพอเดินเม็ดนี้ก่อนเนี่ยขาวก็ปิดขาวก็เลยนะดำก็เลยไปเล่นจากด้านนอกเพราะกลัวว่าถ้าแทงออกไปเนี่ยนะดำอ่าสมมติว่าแทงออกไปทีนี้ขาวจะแทงสวนครับ นะถ้าเดินอะไรก็ตามแต่เนี่ยอัตลิอะไรก็ตามแต่ขาวขาวจะสวนแล้วจะกินมันทั้งหมดก้อนนี้เลยนะเพราะว่าขาวมันเชื่อมกับหากันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับผมดำเองก็เลยไม่เดินอะไรจากด้านนี้ดำเลยจะเดินจากข้างนอกก่อนซึ่งพอเดินจากข้างนอกก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยแค่เชื่อมเม็ดนี้นะผมกระดานนี้ขาวกลับกลายเป็นว่าพลิกชนะละแค่แค่ตรงกลางเนี่ยนะฮะเม็ดนี้ตายหรือเม็ดนี้รอดเนี่ยนะแค่เดินแค่นี้นะผมก็กลับกลายเป็นชนะละนะผมกลับกลายเป็นชนะละแต่ถ้าว่านะพอเดินเม็ดนี้ขาวกลับไม่ได้เดินอีกนะมัวไปเดินอะไรก็ไม่รู้นะ มัวไปเดิน นะมัวไปเดินนะอัตลินะนี่เซนเต้ไม่มีปัญหาอะไรนี่เชื่อมนะฮะเชื่อมอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็กลับไปแค่ต้องการกินแค่สองเม็ดนี้ นะ แล้วจะกินอีกสองเม็ดนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะไม่ได้ใหญ่นะครับผมไม่ได้ใหญ่ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมนะเลยกลายเป็นนะเสียเซนเต้นะฮะเสียเซนเต้ตรงนี้แล้วกลับมาเชื่อมตรงนี้ซะอีกนะฮะซึ่งพอเดินแล้วเนี่ย เม็ดต่อไปที่ดำควรเดินดำก็ควรจะแทงขึ้นไปนะก็ไม่ได้เดินอีกนะครับไม่ได้เดินอีกก็มาเดินเม็ดนี้ นะเดินเม็ดนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้ต่างคนต่างเดินไม่รู้เดินเม็ดเล็กๆอย่างเม็ดนี้ใหญ่มากแทงเข้าไปเนี่ยนะก็นะฮะก็มีปัญหาเยอะมากแล้วนะกลับกลายเป็นดำมาเดิน end game เม็ดที่เล็กๆนะครับผมเม็ดนี้ค่อนข้างเล็ก นะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตรงนี้จากการดูอ่ะเหมือนกลุ่มนี้จะตายจริงๆแล้วสี่เม็ดนี้มันตายห้าเม็ดนี้มันตายแล้วนะผมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันรอดแล้วเพราะฉะนั้นรอดแล้วเม็ดนี้เชื่อมกับบ้านอันนี้ก็รอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใหญ่จริงเม็ดจากด้านนี้จากตรงนี้ยังใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดนี้เล็ก พอเล็กเนี่ยนะฮะขาวก็เดินเม็ดนี้ก็ไม่รู้เดินเลยนะเม็ดนี้เป็นเม็ดที่สำคัญที่สุดเลยครับ นะ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะแค่เชื่อมไปเนี่ยนะพื้นที่ของขาวของของดำของขาวก็พอแล้วนะก็มัวแต่ไปเดินจากข้างล่างอะไรกันอีก นะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะผมก็ end game อีกนิดนิดหน่อยนะอีกนิดหน่อย นะดูดูกันช่วง end game ช่วงจังหวะนี้นะนะแล้วยิ่งเดินแบบนี้เนี่ยนะยิ่งกดดันขาวกดดันยังไงครับตอนนี้เนี่ยการหนีออกไปเม็ดนี้แล้วแทงขึ้นไปเม็ดนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นกลุ่มนี้เอามาดูนะครับผมมาดูนะเม็ดนี้ก็นะมองซึ่งขาวดำเองก็รับนะรับนะและเม็ดนี้ก็ไม่รู้ขาวเดินทำไมก็ไม่รู้นะเม็ดนี้ก็ไม่รู้เดินทำไม นะเดินมาเนี่ยก็โดนตัดแน่นอนในจังหวะนี้ดำก็เลยแทงขึ้นไปซะเลยพอแทงขึ้นไปตอนนี้นะฮะบวกสมกับมีเม็ดนี้อยู่แล้วเนี่ยทำให้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยสังเกตนะครับผมนะปางตายสุดๆนะปางตายสุดๆที่ปางตายสุดๆเนี่ยไม่พอนะครับผมไม่พอนะแม้ว่าจะรอดได้เนี่ยนะแต่นะโดน end game เข้าไปต่ออะไรนะขาวแทบจะไม่เหลือบ้านเลยนะ เดินกลางกระดานเนี่ยต้องการนะแต่หลังจากนี้คือนะ ขาวเองก็ไม่เดินผิดอีกจริงจังหวะนี้ยังพยายามที่จะทำให้รอดยังทำได้นะอัตลิแล้วก็เดินตรงนี้ยังมีสร้างห้องได้อีกหนึ่งห้องแต่สงสัยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับผมก็เดินไปนี้ซึ่งพอเดินไปนี้ดำก็นะแอบมองตรงนี้นะผมแล้วก็แอบมองตรงนี้ นะครับ แล้วก็เชื่อมนะฮะ และแล้วก็ปิดนะเกมนี้ก็เรียกว่า นะครับผมเรียกว่าจบเกมแล้ว นะพออันนี้ก็พยายามที่จะขู่ออกกลับบ้านเดี๋ยวจะมีตรงตรงนี้อะไรซึ่งดำเองก็บอกโอเคอย่างนี้ฉันขอกินแค่ไอ้ยวงนี้ก่อนนะซึ่งขาวก็นะแทงออกไปก็หนีออกไป ซึ่งดำก็จับกิน นะพอถึงตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็กระดานนี้เนี่ยก็ไม่พอละนะฮะสำหรับขาวเองขาวไม่พอละจากตอนแรกเนี่ยนะไอ้ตรงกลางกระดานเนี่ยที่คลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่หน้าประตูตรงนี้นะครับผมใครได้เชื่อมใครได้ตัดกลางกระดานเนี่ยมันเป็นผลของความแข็งแรงอ่อนแอกลางกระดานเนี่ยมีแต้มเยอะมากกลางกระดานในกระดานนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่กลุ่มนี้กินกันไปเรียบร้อยเนี่ยเกมนี้ก็เล่นบีค่อนข้างไกลนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ถึงตอนนี้ก็คือขาวเนี่ยพื้นที่ไม่พอละสู้ไม่ได้ละนะครับผมก็เกมนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ